เต้กินอะไรอ่ะ กินอะไร แตงโม
มา
โม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
หมอตำโม
อืม นี่นี่เสียบข้างล่างเดี๋ยวทิ่มปากเอาเสียบตรงตูดมันเอาเสียบตูดเสียบตูด อ่ะโอเคอ่ะดูดดูดดูด อืมอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ดอด
อันใหม่อันใหม่แล้วเสียบใหม่
เกม
อันใหม่อันใหม่นี่อันนี้อันนี้ เอาเสียบตูดเสียบตูดเอาไม้มาแหละมาม่าเสียบเดี๋ยวทิ่มปาก
มา
เดี๋ยวให้กิน
เดิน
อ่ะ อืม อืมกินอะไรครับ เตกินอะไร แตงโม
บอ
โม อร่อยไหม
เลย
อร่อยมากไหม ยัมมี่
แม่แม่
ยัมมี่
เย็น
เอออืม อือหือ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน